ศึกษาความเป็นไปได้ มูลค่า 68 ล้านบาท และตั้งงบประมาณใหม่สำหรับการทำเอกสารเพื่อไปเชิญชวนนักลงทุนอีกประมาณ 45 ล้านบาท แล้วก็มีการ ชงแล้วก็ตบกันเองนะคะในระหว่างพรรคเพื่อไทย ก็มีสสท่านหนึ่ง พูดถึงเรื่องแลนด์บริดจ์เสร็จปุ๊บ นายกรัฐมนตรีก็ขึ้นตอบทันที แต่สิ่งที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้พูดเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอยู่และดิฉันไม่อยากที่จะให้ท่านพูดไปเรื่อยๆ โดยที่ ไม่ได้เป็นความจริง เรื่องแรกก็คือเรื่องของท่อน้ำมัน ในรายงานศึกษาที่เราจ่ายตังเขาไป 67-68 ล้านบาทเนี่ยนะคะ ไม่มีการศึกษาว่าจะมีท่อน้ำมัน อยู่ในโครงการแลนด์บริดจ์ แน่นอนว่าก็จะมีท่าเรือ2ท่า มีทางรถไฟ แล้วก็มี ถนนเพื่อที่จะเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือของในจังหวัดระนอง แล้วก็จังหวัดชุมพร มีการเว้นที่ไว้สำหรับการวางท่อน้ำมัน แต่ในการศึกษาความเป็นไปได้ ไม่มี ท่อน้ำมันอยู่ในนั้น ดังนั้นความฝันที่จะไป หานักลงทุนที่จะมา ทำในเรื่องของการขนถ่ายน้ำมันข้ามระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกแบบนี้นั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดฝาผิดตัวไปสักนิด หรือไม่อย่างนั้นเราก็คงจะต้องรื้อรายงานศึกษาความเป็นไปได้ที่เราจ่ายตังไปแล้ว 68 ล้านบาท ที่ใกล้จะเสร็จอยู่แล้วมารอมมารออยู่ตอนนี้ ต้องไปปรับเปลี่ยนแผนในการทำประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมจาก EIA ก็ต้องเป็น EHIA ก็คือเรียกได้ว่ารื้อทั้งหมดแล้วก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่ได้ผ่านมติครม.ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ Land Bridge เรื่องที่สองที่ไม่น่าช่องแคบมะละกามันไม่ได้แออัด ดิฉันได้สอบถามเรื่องนี้กับคนที่อยู่ใน วงการอยู่ในภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง ทั้งสายเดินเรือ ทั้งคนที่เป็นผู้ขนส่งทางเรือหรือว่า shipper ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าช่องแคบมะละกามันไม่ได้แออัดขนาดนั้นนะคะ ก็มีนายกรัฐมนตรีก็จะเพียรพูดเรื่องนี้ว่าช่องแคบมะละกาแออัดทำให้เราต้องมีโครงการ Land Bridge เกิดขึ้น ในการประชุมกรรมาธิการ Land Bridge ซึ่งดิฉันเป็นหนึ่งในกรรมาธิการนะคะ ตัวแทนจากทางหอการค้ายังตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับดิฉันเองว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้น โดยเล่าว่าเคยเชิญรัฐมนตรีในอดีตนะคะ ไม่ใช่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ไปลงเรือคาร์โก้ให้เห็นกับตาว่ามันไม่ได้แออัดอย่างที่กล่าวอ้าง ในจุดที่เขาว่าแคบว่าแคบที่สุด รัฐมนตรีท่านนั้นในอดีตนะคะ ก็ยังคงพูดว่า ฝั่งมันอยู่ที่ไหนก็คือมองออกไปเนี่ยไม่เห็นแม้แต่เรือแล้วก็ไม่เห็นแม้แต่ฝั่งเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ย เรื่องของช่องแคบมะละกาที่แออัดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เหตุผลที่เราควรจะต้องสร้างแลนด์บริดจ์นะคะ และเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือถ้าแออัดจริง สิงคโปร์ก็คงไม่ลงทุนสร้างท่าเรือใหม่ เพิ่มความจุเป็น2เท่ากับของเดิม ปัญหาที่จะต้องมีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบ เพราะว่าจากการที่เราทำงานในชั้นกรรมาธิการได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในวงการธุรกิจอยู่ในสายเดินเรือ เราพบว่าตัวเลขความเป็นไปได้ตัวเลขความคุ้มค่าที่เอาเข้าครม.ไปแล้วมีมติครม.ไปแล้วและนายกใช้ในการทำโรดโชว์ไปในที่ต่างๆมันเป็นรายงานที่ สูงเกินจริงตัวเลขสวยหรูเกินจริงประเมินรายได้สูงเกินจริงแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่ำเกินจริง รายได้สูงเกินจริงก็เพราะว่าประมาณการว่าจะมีเรือเข้ามาใช้สูงเกินไปนะคะ รวมเส้นทางที่ดูแล้วไม่น่าจะมีใครจะมาใช้จริงอย่างเช่นบอกว่าจะมีเรือขนส่งสินค้าจากออสเตรเลียที่เดิมจะมาขนถ่ายสินค้าที่ช่องแคบมะละกาบอกว่าเขาจะเดินเรือขึ้นมาจนถึงชุมพรแล้วมาใช้ท่าเรือแลนบริดจ์ บอกว่า คนที่จะขนถ่ายสินค้าไปที่เอเชียใต้จะมาใช้บริการท่าเรือระนองทั้งที่ที่เอเชียใต้มีท่าเรือโคลัมโบที่เป็นหับหลักอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มีการประมาณการประหยัดเวลาและต้นทุน ที่สูงเกินจริงในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ประหยัดเวลามากอย่างที่คาดการเอาไว้ แน่นอนว่า ความผิดพลาดเหล่านี้เราอาจจะไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าสุดท้าย ถ้าเราคาดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการ PPP ที่เอกชนจะมาลงทุนเองเกือบ 100% ถ้านักลงทุน เขาไม่มาเพราะว่าเราวาดแผนสวยหรูเกินจริง เราก็คงไม่ต้องกังวลเพราะสุดท้ายโครงการนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น แต่ที่ดิฉันจะต้องมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วรอแล้วรอเล่าก็ไม่มีนักลงทุนมาสักที คนที่จะนอนไม่หลับ ก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะถูกเวนคืน เขาจะไม่เหลือความมั่นคงอะไรแล้วในชีวิตโดยที่จะต้องลุ้นไปวันต่อวันว่า บ้านของเขาจะถูกเวนคืนหรือไม่ ยังไม่นับผลกระทบสิ่งแวดล้อมอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องบอกยืนยันตรงนี้ว่าเราเห็นด้วยกับการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างมากนะคะ เราเห็นด้วยกับการที่จะมีท่าเรือที่ระนองนะคะปรับปรุงท่าเรือเดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าจะสร้างใหม่ก็ตามให้เป็นท่าเรือยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เราเห็นด้วยกับการมีโครงข่ายระบบรางเชื่อมต่อเพื่อที่จะขนถ่ายสินค้าจากทั่วประเทศมาลงที่ท่าเรือนี้ เราเห็นด้วยกับการทำนิคมอุตสาหกรรมหลังท่าพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ แต่สิ่งที่เรายังคงกังขาก็คือว่าความคุ้มค่าของโครงการแลนด์บริดจ์นี้ มันจะเป็นจริงหรือไม่มันจะคุ้มค่า สวยหรูเหมือนตามที่ได้มีมติครม.ไปผ่านทางโดยใช้ข้อมูลจากรายงานของสนข.ที่ทำไปแล้วหรือไม่ ตรงนี้เนี่ย ก็ต้องฝากนายกรัฐมนตรีนะคะไปศึกษาให้รอบคอบก่อนที่จะเดินหน้าทำโรดโชว์ต่อ เพราะว่าถ้าพูดผิดพูดถูกไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลดีกับภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ